ทุกคนวันนี้เรามาทำอะไร
มดมาเจาะจมูกสองรู
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
พามดมาเจาะจมูก
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เจาะหูค่ะ
โอเคค่ะ มาแล้ว มาที่ร้านแล้ว
แล้วถ้าเจาะ
อยากมีส่วนร่วม
อะไร
อย่าร้องไห้นะ กลับไปเดี๋ยวก็มีคนโอ๋ ร้องไห้ทำไม มอนร้องไห้ทำไมอะมอน
อกหักอกหักแหละ
มอนร้องไห้ทำไมอะ มอน เดี๋ยวกลับไปก็มีคนโอ๋แล้ว
ลืมตาก็ได้ครับ
โอ้ไม่ร้องนะ
เป็นไงเจ็บเหรอ จะห่วงนะอดทนหน่อย เดี๋ยวเจ็บหน่อย
เขาไม่รักเจ็บกว่าอีก อย่าร้องไห้นะ
เจ็บมากอันนี้ มึง
<laughs> ไอ้คนละเจ็บใช่ไหม อีกข้างหนึ่งเจาะยังอ่ะ
ยังครับ
ยังไม่เจาะ
ใจเย็นๆ ให้เขาได้แบบพักก่อนจริงๆผมทำได้สองทีเดียว
ทำเลย
เอาไปแล้วเลยเหรอ
ทำเลยอย่าอ่อนดิ
จัดไปเอาท้าผมเองนะ
เออ จะได้ร้อง จะได้ร้องไห้ทีเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่รักแกหรอก
เฮ้ย เอาเลยเหรอพี่
เอาดิรออะไรอ่ะ
อ๋อ
มีเสียงเอฟเฟกต์
อ๋อ <laughs> เสียใจ
พี่ครีมหนูออกหมดแล้ว
โหยังห่วงอีกเหรอ
หวง
ห่วงกิมค่ะ
เสร็จแล้วนะจ๊ะ ร้องไห้ไปสองกลุ่มจ้า
มึงรู้ยี่ยี่แบบ
เพื่อนๆให้กำลังใจอยู่นี่จ้านี่จ้า ไม่ได้ไม่ได้กดดันจ้ารอมึงคนเดียว รอมึงคนเดียวจ้า ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย <laughs>